สวัสดีครับกราบสวัสดีกันอีกแล้วครับ อยู่ไหนครับอยู่ตรงการไฟฟ้าวังน้ำเขียวครับวันนี้ครับแอนจิพามารู้จักครับ อีกหนึ่งร้านทุเรียน ไปเบิ่งกันครับ และนี่นะครับก็เป็นลูกทุเรียนของเราครับ อันนี้สายพันธุ์อะไรพี่
นี่จะเป็นหมอนทอง
หมอนทองครับก็ยังมีให้ทานอยู่ครับ ตรงไหนครับ ตรงเมื่อกี้นะครับ หน้า การไฟฟ้าครับพ่อพี่น้อง ขายกันยังไงครับพี่
โล130 บาท
130 บาท นี่กันแบบนี้ แล้วก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ หน่วยสวยๆทั้งนั้น และพร้อมกันแบบว่าแกะแล้วก็มีครับ นี่ พร้อมทานครับเบิ้งครับเป็นแพ็คแบบนี้ครับ ตามน้ำหนักตามราคาแบบนี้กันเลยทีเดียว อยู่ตรงนี้ครับ การไฟฟ้าวังน้ำเขียว นี่อาศิมาเบิ้ง พี่ครับบอกแกะให้ชิม นี่ครับก็ยังมีครับทุเรียนครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้กินอยู่นะครับ อยากกินก็แวะมาครับ ราคาจับต้องได้ไม่แรง นี่ครับพากันแบบนี้มาครับเบิ้งเนื้อเด้อ โอ้สีสันเนี่ยเขาเป็นยังไงล่ะ นี่ ยังงี้กันเลยทีเดียว สุดยอดนี่แหละครับทุเรียนครับพ่อแม่น้องอยู่นาครับการไฟฟ้าครับ อยากกินกาแฟขามาครับพร้อมแกะไม้กันแบบนี้ สุดยอดเบิง นี่นะครับ เนื้อสุดยอดครับ นี่แหละครับทุเรียนหมอนทองครับอยู่หน้าการไฟฟ้า เป็นไงไม่ๆกันแบบนี้มาครับเดี๋ยวเขาจะมาชิมครับทุเรียนหมอนทองว่ารสชาติของเพิ่นเป็นแบบไหนกันครับ นี่ โอ้โหเนื้อเป็นไงไก่ฉีกมันไม่ต้องสุดยอดครับกรอบกรอบนุ่มในเข้าปาก คือดีมาก มัน หวาน เนื้อมันเป็นเส้น ไก่ฉีก และลูกนี่ครับที่พี่เขาแกะไว้ครับก็จะเป็นเนื้อนิ่มครับ ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เบิ้งครับ
นี่จะเป็นเนื้อครีมเลยนะครับ
สีสัน อันนี้ครีมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือมีกี่แบบครับ เนื้อที่ร้านของพี่
มีกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไก่ฉีกแล้วก็นิ่มแบบเนื้อครีมมี่ครับ
อ๋อ โอ้สุดยอดเลย ก็คือ130
ใช่ครับราคาเดียวไม่มีขายเนื้อนะครับขายแต่เป็นลูกแบบเดียว
และ อ๋อ เป็นลูกแบบเดียว
ใช่
สุดยอด นี่แบบนี้เลย อันนี้แบบนิ่ม นี่ครับมาครับเดี๋ยวเขาจะมาชิมแบบเนื้อนิ่มกันบ้างครับ โอ้จับไปมีความนิ่มแบบนี้เห็นไหมครับ สีสันของเพื่อน เหลืองน่ารับประทานมาก นี่โพสกันแบบนี้ ชิมครับ เนื้อนิ่มของเพื่อนเป็นแบบไหนครับ มันเป็นครีม เนื้อเป็นเส้นดีมากเบิ้ง ทุเรียนหมอนทอง โล130หน้าการไฟฟ้าครับวังน้ำเขียวแวะเข้ามานะครับจะได้กิน
ทุกวันนะครับ
แล้วขายทุกวันด้วยที่มีเบอร์ติดต่อไหม
มีครับ
เบอร์อะไรครับ ครับ
082 973 6486
อ๋อก็คือใครอยากทานก็โทรมา จองได้เลยอันนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือมีทั้งปี
ใช่
สุดยอดครับอีกหนึ่งร้านครับทุเรียน ให้กินแซ่บๆจากวังน้ำเขียวผ่านไปผ่านมาอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับจอดเลยจะเจอร้านแบบนี้นะครับ